แต่ว่าอยากรู้ว่าระหว่าง Big Mountain กับพี่มัชชาอะไรจะฮอตกว่ากัน เขินจังเลยอ่ะ
ฉันรักภูเขา ฉัน Big Mountain ใช่ค่ะคือมันมันมากๆ แล้วมันแบบยิ่งใหญ่อะค่ะ มันแบบเขาใหญ่มันยิ่งใหญ่อยู่เนอะ
แต่ว่าเพชรเพื่อนหนูก็หนักอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับออนวันนี้นะคะ บอกเลยนะวันนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออนอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ กับที่นี่เลยค่ะ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง นะคะ มันใหม่มาก ชื่อใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะทุกคนไม่ใช่มันใหญ่มากนะ ตอนนี้คือมันใหม่มากนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าเขาใหญ่ไม่ได้หนาวนะจ๊ะ ร้อนมากเพราะเวทีจะลุกเป็นไฟเลยวันนี้ เวทีเนี่ยมีหลายเวทีมากๆเลยนะคะ คนศิลปินมาแทบจะทั่วประเทศไทยแล้วออนว่านะคะมาอยู่ที่เขาใหญ่วันนี้ค่ะที่ The Ocean เขาใหญ่นะคะ จัดงานวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองค่ะ เป็นงาน Big Mountain ที่ใหญ่ที่สุดเพราะเขาจัดกว่า หกร้อย ไร่ คือเนี่ยงงอยู่ว่าฉันจะเดิน หกร้อย ไร่ยังไงเอ่ยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันใหม่มาก ใหม่ขนาดไหนใหม่ยังไง ตามออนเข้าไปดูในงานกันเลยค่ะไป ตอนนี้นะคะอยู่กับกลุ่มแรกบอกเลยว่าชุดสีสันก็คือเด่นที่สุด เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวถามก่อน อันนี้คือไม่ได้นัดธีมกันมาเหรอคะเรือ <laughs> ไม่ได้นัด อันอ่ะเดี๋ยวถามทีละคนดีกว่านะคะ คุณผู้ชมว่าแต่ละคนเนี่ยธีมอะไรกันบ้าง อันนี้ธีมอะไรคะ
วาย ทู เค ค่ะ อย่างวะ
เทเลทับบี้ค่ะ ใช่
บอกก่อนไม่ร้อนเนาะ
ไม่เหลือค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถามคำถามแรกก่อน เคยมา Big Mountain กันก่อนหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้
ยังไม่เคยมาค่ะ เพราะว่าปีนู้นก็จะมาคือติดโควิดก่อนเออใช่
เรารู้สึกยังไงบ้าง Big Mountain เป็นเหมือนที่เราคิดไหม
น่าตื่นเต้นดีค่ะ
เรารู้สึกว่ามันใหม่มากไหม เพราะว่าธีมงานเขาไม่ใช่มันใหญ่มากแล้วนะ คือมันใหม่มาก
เออมันใหม่ตั้งแต่มีระเบียบแล้วค่ะพี่
ที่มาวันนี้เนี่ยอยากดูวงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ดึกก็เป็นน่าจะ อี ดี เอ็ม ค่ะ
อี ดี เอ็ม อ๋อแล้วใส่ อี ดี เอ็ม
ระเบียบวาทศิลป์นั่นแหละ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะคะ
ชอบบรรยากาศที่แบบว่ามาแล้วก็ไม่ได้เจอคนเยอะๆแบบนี้มานานแล้ว เวลาแบบมาคอนเสิร์ตอารมณ์แบบมันก็ feel good อะค่ะ
มาวันนี้มีแบบวงในใจไหมคะ แบบอยากดูวงอะไรในใจบ้างไหม
ไทโทสค่ะ
Tattoo ค่ะ Tattoo ค่ะ
โฟร์อีฟค่ะ
ต้องเต้นได้หรือเปล่าอย่างเดียว
Tattoo Colour ค่ะ Tattoo เหมือนกันค่ะ
มีทั้งหมด เก้า เวที คิดว่าจะเดินครบทั้ง เก้า เวทีไหมคะ
โห ยากเลยค่ะ
อาจจะไม่ครบ อาจจะไม่ครบค่ะ แต่ว่าจะพยายาม
ทุกคนค่ะ เมื่อกี้บอกเลยนะว่าสัมภาษณ์หลายกลุ่มมาก ทุกคนน่ารักมากๆ ทุกคนดูตื่นเต้นกับการได้มา Big Mountain ครั้งนี้ เหมือนออนเลยตอนนี้ออนก็ตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในงาน เพราะว่านี่คือแค่ข้างหน้างานเองนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่า งานเนี้ยคือมีทั้งหมด หกร้อย ไร่นะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยจะหลงหรืออะไรหรือเปล่า เพราะ เขามี map ให้เลยจ้า อันนี้นะคะก็คือเป็น stage นะคะ หรือเวทีต่างๆนะคะ ที่มีทั้ง เก้า เวทีเลยว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะ แต่ว่านอกจาก stage นะคะ ข้างในเนี่ยมีร้านอาหารต่างๆ เยอะมากๆเลย มีทั้งร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีซุ้มนั่งคือแบบเฮ้ยบรรยากาศคือชิลมากเลยอะแก อุ๊ย แล้วก็มาถึงเวทีแรก เวทีที่คนพูดถึงเยอะมากเมื่อกี้นะคะ กับระเบียบวาทศิลป์ <laughs> ตรงนี้นี่เองข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้คือเวทีระเบียบวาทศิลป์นะคะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูอีกว่ามีอีกหลายเวทีมากๆเลยค่ะ ตามเอามาเลย
สวัสดีนะคะเป็นแฟนชาวโมโนแอลลี่เองนะคะ ก็เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> ใช่ค่ะ ก็วันนี้เราอยู่ที่งาน Big Mountain กันค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วหนูไม่เคยคิดว่าแบบหนูจะได้มาขึ้นที่นี่ เพราะว่าจริง ๆ แบบหนูอะปีก่อนๆอยากมามาก ๆ แต่ว่าแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้แบบมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเอ้ยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พาไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปีนี้หนูได้มาในฐานะแบบศิลปินที่มาเล่นเลยซึ่งจริงๆแล้วหนูแค่อยากมาร่วมงานมาดูเองด้วยซ้ำแต่ว่าพอได้ขึ้นเวทีคือ มันเป็นสิ่งที่เท่มากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆสำหรับหนูเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณงาน Big Mountain แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยค่ะ คือหนูไม่เคยคิดมาก่อนว่าแบบจะมีคนชื่นชอบเพลงหนูขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากชวนหนูมาอีกก็โทรมาได้
สุดท้ายอยากให้แอลลี่บอกหนึ่งคำขอแบบเลิศๆเลยสำหรับงาน Big Mountain ครั้งที่ สิบสอง ครั้งนี้ค่ะ
วู้วู้
หนึ่งคำจริงๆ ว้าวโอ้เฮ้ยแต่ว่ามันสื่อความหมายได้เยอะมาก
ใช่ค่ะวู้ ใช่ค่ะคือมันมันมากๆ แล้วมันแบบยิ่งใหญ่อะค่ะ มันแบบเขาใหญ่มันยิ่งใหญ่อยู่เนาะแบบ Big Mountain <laughs>
ๆ มันไม่ใหญ่มันใหม่มากด้วย
อ่าใช่ค่ะ มันแบบมันแค่เจ๋งมากๆเลยค่ะ มันก็เลยแบบวู้
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง วันแรกนะคะ บอกเลยแค่วันแรกยังสนุกขนาดนี้ วันที่ สอง จะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกับออนเลยค่ะไป ATLAS สวัสดีค่ะ โอ้โห หายเหนื่อยหรือยังถามก่อน
หายเหนื่อยแล้วครับ
เมื่อกี้คือเต้นแบบร้องสุดมากเลยนะ
ใช่ครับนิดนึงครับแต่ว่ามันแดดมันร้อนด้วยนิดนึงครับใช่
คือสู้มากเลยค่ะทุกคนสุดยอดขอชมตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวถามก่อนนี่เป็นงาน Big Mountain ครั้งแรกของวง ATLAS เลยปะคะ
ใช่ครับผม แล้วก็เป็นเวทีแรกหลังจากที่เราครบรอบหนึ่งปีมาด้วยนะฮะ
อ้าวเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไป แฟนคลับก็คือโหเต็มข้างหน้าเลยนะ
ใช่ครับแฟนคลับสู้มากๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเจอพวกเรา
จริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าเอาจริงทุกคนเนี่ยเคยมา Big Mountain แล้วตอนเด็กอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้ขึ้นมาเล่นเองจริงๆแล้วพอมาเล่นวันนี้เราก็ดีใจมากๆเลยครับ
เวที Big Mountain เป็นแบบความฝันของเด็กแบบเด็กไทยทุกคนเลยมันเป็น festival ของประเทศไทยที่แบบโด่งดังมากๆจริงๆแล้ว การที่ ATLAS ได้มาเล่นก็ happy มากๆเลยครับผม
แล้วอันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเห็นแฟนคลับหนาแน่นมากๆเลยของวง ATLAS
ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณที่เขาแบบสู้พวกเราแบบสู้เพื่อพวกเรามากๆเลย แล้วก็มารอเราตั้งแต่เช้ามารอตั้งแต่เมื่อวานบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับโหสวยแซ่บที่สุดใน Big Mountain แล้วตอนนี้พี่มัชชาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่มัชชาทักทายแฟนคลับโมโนหน่อยดีกว่า
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อมัชฉาค่ะฉาเป็นศิลปินของค่าย White Fox จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ
โอ้โห จะบอกว่าพี่มัชชาตัวจริงสวยมาก คือวันนี้หนูว่าหนูแต่งตัวแบบพยายามสู้แล้วนะ ก็คือ drop เลยที่สุดอะอยากรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาเล่นที่ Big Mountain หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของฉาที่ได้เล่นที่ festival แล้วก็ที่ Big Mountain เลย วันนี้ก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วแบบเห็นคนเยอะมากแล้วสถานที่ใหญ่มากค่ะแบบ so excited
คำถามนี้ดีกว่าตอนนี้คือ Big Mountain ร้อนมาก แต่ว่าอยากรู้ว่าระหว่าง Big Mountain กับพี่มัชชาอะไรจะฮอตกว่ากัน
เขินจังเลยอ่ะ ไม่ค่ะ Big Mountain ร้อนกว่า เพราะว่าร้อนมากตอนนี้มาร้อนมากก็เลยต้องใส่ชุดแบบนี้มา
ก็คือฮอตกว่า
มันจะได้แบบว่าอยู่กับความร้อนได้
โอ้ยที่สุดเลยค่ะ ขอหนึ่งคำพี่มัชชาให้กับงาน Big Mountain ครั้งที่ สิบสอง ครั้งนี้หน่อย
หวังว่ามันจะ crazy
เฮ้ยคำนี้เลยเลิศมาก
ใช่ค่ะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ก็สวัสดีครับคินนะครับผมมาจากค่าย White Fox จี เอ็ม Grammy ครับ
โอ้โห อันนี้คือตี๋มากเลยนะวันนี้ วันนี้แต่งตัวหล่อมากนะคะอะอยากรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เรามา Big Mountain ป่ะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของคินครับผมที่มาที่ Big Mountain เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างอะ
โอ้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะเหมือนกับแต่ก่อนตอนสมัยเด็กเงี้ยก็แบบ Big Mountain ก็เป็นเวทีที่แบบอยากขึ้นมากครับผมแล้วก็ได้มายืนจริงๆไม่เคยเลยครับผมนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
เคยเคยมาป่ะคะงาน Big Mountain แต่ว่าคือเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเป็น festival ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับผมก็แบบได้ยินมาตั้งแต่แบบสมัยแบบโอ้โหยังมต้นอะไรเงี้ยแล้วครับผมแต่ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร้องก็ต้องขอบคุณทางงาน Big Mountain มากเลยครับผม
สุดท้ายค่ะ อยากให้คินเนี่ยช่วยบอกหนึ่งคำดีกว่าสำหรับงาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง ครั้งนี้
ครับผม
อะไรดี
มันครับผม
มันเลย
มันเลยครับผมคำเดียวง่ายๆเลยครับผม
ก็คือคล้องกับชื่องานเลยนะมันใหม่มาก อันนี้ก็คือมันเลย
มากมันมากครับผม
สวัสดีค่ะพวกเราอาราล่านะคะ คริสอาราล่าค่ะ
นี่อาราล่าค่ะ
อิมอาราล่าค่ะ
เมจิอาราล่าค่ะ
ออนอาราล่าค่ะ เอ้ยไม่ใช่ วงเขามีสี่คนเนาะ <laughs> อันนี้ถามก่อนแต่งตัวธีมอะไรกันวันนี้สำหรับงานงาน Big Mountain
ก็คือจะแต่งตัว outdoor หน่อย มีความแบบ มีความแบบ forest ยาลุยป่า camping อะไรแบบนี้ ใช่ ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าแบบวงเราอ่ะคือสไตล์เป็นยังไง
สไตล์พวกเราก็จะมีความแตกต่างกัน มีแบบแตกต่างใน character แต่ว่าถ้าสไตล์รวมๆกันแล้วก็จะมีความเด็กน่ารัก high school หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
มีความแบบสดใส แล้วก็จะมีความ fierce ในบางทีค่ะ
อ่าเดี๋ยวถามก่อนว่านี่เป็นการขึ้น Big Mountain ครั้งแรกของเราเลยปะคะ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ เป็นแบบความฝันของพวกเราที่อยากมา Big Mountain ก็เลยแบบโอ้โหเดบิวต์แล้ว ได้มาแล้ว ช็อกมาก
ในที่สุด แล้วความพิเศษของวันนี้เนี่ยจะมีโชว์หนึ่งเพลงใช่ไหมเพลงอะไรอะคะ
ก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเราค่ะ ชื่อว่าเพลง
เจ็บนะ
เกี่ยวกับแบบคนที่เราแอบชอบแบบแอบชอบรุ่นพี่แอบชอบใครก็ได้ค่ะ แล้วก็แบบเราก็เก็บในใจอะแต่เราก็รู้ว่าแบบเราแบบบอกเขาไม่ได้ไง
เขาไม่ชอบเรากลับค่ะ ก็เลยเจ็บ เจ็บนะค่ะ
ก็แบบ feeling แอบชอบเพื่อนแต่อะบอกไม่ได้อะไรเงี้ย
feeling แบบเจ็บแต่ว่าก็เจ็บนะ แต่ว่าไม่โชว์
พี่จะร้องอะเนี่ยน้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> ให้นิยามงาน Big Mountain ดีกว่า คนละคำแต่ว่าให้เรียงกันเป็นประโยคได้ไหม
ฉัน
รักภูเขา
ฉัน Big Mountain
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES
สวัสดีครับ ชื่อปาล์มนะครับ
สวัสดีครับผมกฤตินครับ
สวัสดีครับผมปลั๊กกี้ครับ
สวัสดีครับผมจังครับ
สวัสดีครับผมเนครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าแบบก็เป็นงานครั้งแรกของพวกเราอะครับที่ได้โชว์บน Big Big Mountain นะครับ ใช่ครับ
วันนี้นะครับพวกเราก็ได้เตรียมโชว์เป็นเพลงของพวกเราเองนะครับผมมาให้ทุกคนเนี่ยได้แบบว่ารู้จักพวกเรามากขึ้น แล้วก็เป็นการมาแบบโชว์เพลงของพวกเราเองครับ
อยากให้มันสนุกด้วยกัน
สำหรับโชว์วันนี้นะครับเพลงแรกของเราก็จะเปิดด้วย debut single แรกของพวกเรา PERSES ครับ My Time ครับผมแล้วก็เพลงที่ สอง
เป็นเพลง Touchdown หรือว่าใกล้ดาวครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกด้วยกันกับพวกเราครับผม
และทุกคนสามารถติดตาม เอ็ม วี ทั้งสองของพวกเราครับได้ที่ YouTube Channel ครับ G'NEST underscore official ครับหรือว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มครับผมก็ G'NEST underscore official แล้วก็ของวงก็ PERSES underscore official ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ วันที่สองเรามาคุยกับแฟนๆเขาหน่อยดีกว่าว่าเขามาหาใครกันบ้างนะคะ มากลุ่มแรกเลย ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่แบบเฮ้ยห่างหายไปตั้งสองปี
คนเยอะขึ้น คนเยอะมาก
พื้นที่กว้างกว่าเดิมไหมคะ
พื้นที่กว้างกว่าเดิมค่ะ ก็ปริมาณคนก็ตามพื้นที่เลย
แล้วแล้วความสนุกในงานนะคะ เป็นยังไงบ้าง
สนุกสุดๆเลยค่ะ ใช่
ชอบเวทีไหนที่สุดดีกว่าแบบเมื่อวานเรามาแล้ว ชอบเวทีไหนที่สุดคะ
ระระเบียบค่ะ
เอ้ยระเบียบอ่ะแล้วแล้วเราอะค่ะชอบเวทีไหนคะ
ระเบียบเหมือนกันค่ะ
รู้สึกดีค่ะ คิดถึงมากเลย คิดถึงคอนเสิร์ตมากค่ะ ดีใจที่แบบเปิดได้แล้ว
เมื่อวานลากยันตีสองเลยจนจบเลย จริงครับผม Slot Machine นี่คือชอบมากเลยนะ Slot Machine เสร็จปุ๊บไปต่อพี่แจ๊ดสายเราเลยครับ มันๆเลยนะอ่า
ว่าเราเคยมาแบบ Big Mountain กันก่อนไหมคะ
เคยมาครับผมจะชอบมาอ่าปีละครั้ง ใช่เราจะมา grounding เอาความทุกข์ออกไป แล้วก็เอาความสุขเข้ามา จบปุ๊บแบตหมด แล้วก็พักวันหนึ่งแล้วก็ดึงแบตเข้ากลับมา พักผ่อนให้เต็มที่
เดินไปเดินมาในงานนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกลุ่มที่เข้ากับเราได้แล้วไปหาเพื่อนๆเรากันดีกว่าค่ะมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอเข้าแก๊งด้วยได้ไหมรู้สึกว่าแบบ วันนี้พอได้อยู่เนาะมาทีมเดียวกันโอ้ยอันนี้แบบแก๊งชมพูทางแก๊งเลย อันนี้คืออยากรู้ว่านัดทีมกันมาไหม
ชมพู วาย ทู เค ยีนจบค่ะ ใช่
อ่ะถ้าสมมติบทรู้สึกว่าวันนี้ใครแต่งแบบเบอร์ใหญ่สุดในกลุ่มเพื่อน
บาร์บี้หมอลำบาร์บี้หมอลำขอน้อมรับละกันก็แน่นอนค่ะ แต่ว่าเพชรเพื่อนหนูก็หนัก
อันนี้ก็คือเป็นอะไรคะร้องไห้เป็นน้ำตายูนิคอร์น
แต่งหน้าแบบโทนแบบสาวยูนิคอร์น
อ่ะแล้ววันนี้ค่ะ วันที่สองแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อม
อยากมาดูวงอะไรกันบ้างคะ
เราต้องยังเป็นบูตี้บอมอยู่แล้วค่ะ โฟร์อีฟ อยู่แล้ว
พร้อม อันนี้พร้อมสุดเลยนะ โอ้เฮ้ยทุกคนเราต้องสู้เขาให้ได้
วันนี้มาดูทุกวงเลยค่ะ ชอบ
ก็มีทีแมนดาวค่ะ ชอบเซฟแต่ว่าเขาเล่นไปเมื่อวาน ใช่ วันนี้ก็ชิวๆ
มาจองระเบียบวาทศิลป์ค่ะ แล้วก็แล้วก็วันนี้เป็น เอฟ ซี พี่โจอี้ภูวศิษฐ์บุญบังไฟ
ก็มาดู โฟร์อีฟ ค่ะ แล้วก็สายแรปเปอร์ มาดูสลันไดเอาแล้วก็สไปด้วยค่ะ
แอบกระซิบนะคะว่าเดี๋ยวจะมีงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษแบบงานนี้อีกนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นงานอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามรอไว้เลยนะคะ ครั้งนี้อ้อขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย